พี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับฟังพระวจนะคำของ พระเจ้าในชีวิตของเราผ่านผู้รับใช้ของพระเจ้าในทุกๆวันครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ การทรงนำที่มาจากพระเจ้าการแบ่งปันนี้จะถึงพี่น้องทุกคนได้รับฟังและได้รับการเปลี่ยนแปลงที่มาจากพระเจ้านะครับวันนี้ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมมาระโกบทที่เก้าข้อยี่สิบสามครับพระเยซูจึงตรัสแก่บิดานั้นว่า ถ้าท่านได้เชื่อใครเชื่อก็ได้ทำให้เห็นทุกสิ่งเอเมนครับ เชื่อได้พระเยซูตรัสว่าถ้าท่านเชื่อได้ใครเชื่อก็ทำให้เห็นได้ทุกสิ่งนี่คือประโยคในที่ทรงพลังที่สุดในพันธสัญญาใหม่ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่คำพูด ต่อพระต่อบิดาที่กำลังสิ้นหวัง แต่เป็นหลักการแห่งอาณาจักรสวรรค์ที่ใช้กับเราทุกคนในวันนี้บริบท ของเหตุการณ์คือบิดาคนหนึ่งนำลูกชายที่ถูกวิญญาณมารร้ายเข้ามาหาพระเยซูผ่าน เหตุการณ์ที่ล้มเหลวมาแล้ว สาวกช่วยไม่ได้สถานการณ์เลวร้ายขึ้น และความสิ้นหวังหรือว่าความหวังของเขาก็แทบจะหมดไปเขาจึงทูลว่า ถ้าพระองค์ทำได้ขอช่วยเราเถิดแต่พระเยซูหันมาบอกว่า ไม่ใช่เรื่องว่าพระองค์ทำได้หรือไม่แต่ เจ้าจะเชื่อหรือไม่เหมือนกับพวกเราเนี่ยเราจะเชื่อพระเจ้าหรือไม่เพราะว่าพระเยซูหรือว่าพระเจ้าเนี่ยทำได้ทุกเรื่องครับมีอยู่ สี่ข้อด้วยกันที่จะมาแบ่งปันนะครับข้อที่หนึ่งก็คือพระเยซูเปลี่ยนคำถามจากทำได้ไหมเราเชื่อไหม ปัญหาที่ใหญ่ไม่ใช่อุปสรรคของพระเจ้าแต่หัวใจที่ไม่เชื่อทำให้เราไม่สามารถได้รับการอัศจรรย์ได้พระเยซูไม่ไม่ได้ลดค่าของปัญหาทุกอย่างแต่พระเยซูยกระดับความเชื่อของเราให้สูงขึ้นที่สองก็คือ ความเชื่อเป็นประตูให้ฤทธิเดช ของพระเจ้าทำงานในชีวิตของเราโยกที่พระเจ้าพระเยซูตรัสไปเชื่อก็ทำให้เห็นได้ทุกสิ่งหมายถึงเรื่องราวการวางใจในพระเจ้าในพระองค์เราเปิดโอกาสให้พระเจ้าเข้ามาทำในสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้ ความเชื่อไม่ใช่ พลังของมนุษย์แต่เป็นการเชื่อมต่อเรากับพระเจ้า เอเมนไหมครับพี่น้อง สามก็คือพระเจ้าไม่ได้การความเชื่อที่สมบูรณ์แบบแต่ความเชื่อที่จริงใจ เอเมนครับบิดาคนนั้นจึงตอบว่า ถ้า ข้าพเจ้าเชื่อพระองค์อยู่ ช่วยข้าพ ข้าพเจ้าให้ความเชื่อและเชื่อว่าของ เชื่อว่าของที่ข้าพเจ้าด้วย นี่คือหัวใจที่พระเยซูรับฟัง แม้ความเชื่อจะ ความสงสัยบนความสงสัยแต่ความจริงดึงความอัศจรรย์เข้ามาสู่ในชีวิตข้อที่สี่ก็คือบทเรียนของ อ่าเราในตอนนี้ก็คือ หากลูก หรือว่าหาสุขภาพหรือการเงินหรือว่า ความหมดหมดหวังพระเยซูตอบว่าถ้าท่านเชื่อได้ หากคุณรู้สึกว่าความเชื่อของคุณตอนนี้ไม่แข็งแรงจึงนำไปความอ่อนแอหรืออ่อนแอ ให้เรามาหาพระเยซูพระองค์จะผลักไส สิ่งที่ไม่ดีออกไปแล้วพระองค์จะเสริมกำลังเราและประทานความเชื่อให้กับเราความเชื่อเล็กน้อย ในพระเจ้ามีพลังมาก สามารถที่จะมากมายที่จะ อ่ามีอยู่ใน ตัวของเราเองท้ายก็คือว่าสำหรับผู้ที่เชื่อทุกสิ่งเท่านั้นที่จะได้เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า เห็นความยิ่งใหญ่ของพระองค์นี่คือการอัศจรรย์ของพระเจ้าเราจะมาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในสำหรับวจนะคำในมาระโกบทที่เก้าข้อยี่สิบสามด้วยกันสาธุการพระบิดาเจ้าลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าที่มาในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายสรรเสริญและถวายเกียรติแด่พระเจ้าหากเรามีความเชื่อที่ไหนพลังฤทธิ์เดชของพระเจ้าจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ทุกอย่างในใจของเราที่จะวางใจในพระองค์ในทุกเรื่องที่พระองค์จะทำการเปลี่ยนแปลงและเพิ่มเติมพละกำลังให้กับเราเพิ่มเติมทุกอย่างความเชื่อและไว้วางใจขออวยพระพรพี่น้องทุกคนที่ได้ยินได้ฟัง จึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนครับขอพระเจ้าอวยพรครับ